หนุ่มกรรชัยค่ะออกมาประกาศข่าวดีกลาง ไอ จี นะคะแน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตที่ทราบข่าวเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะหลายคนรอคอยมานานมากคุณผู้ชมคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่าจากกรณีดราม่าร้อนระอุในโซเชียลขณะนี้ค่ะสำหรับเรื่องของร้านอาหารชื่อดังก็คือเป็นร้านลูกไก่ทองไทยรอยัลรีสอร์ทนี่แหละค่ะที่มันมีเมนูหนึ่งเมนูฮิตก็คือปังชาเขาออกมาโพสต์ว่าเขาได้มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าปังชาแล้วจนเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องค่ะเนื่องจากว่าไอ้เจ้าน้ำแข็งใสที่มันใส่ขนมปังเนี่ยแทบจะมีเกือบทุกร้านที่เป็นร้านของหวานนะคะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วก็มีขายกันหลายต่อหลายร้านด้วยก่อนจะมีผู้เสียหายเนี่ยโดนเรียกอยู่ที่หนึ่งร้อยสองล้านโดยอ้างว่าเนี่ยคุณมาละเมิดลิขสิทธิ์แน่ต่อมาค่ะในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็มีการโฟนอินกับคุณแก้มซึ่งเป็นเจ้าของร้านลูกไก่ทองแล้วก็ปังชานี่แหละค่ะที่กำลังมีกระแสดราม่าอย่างหนักณตอนนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการที่ มีการส่งโนติสไปยังร้านอื่นๆค่ะคือส่งคำเตือนไปยังร้านอื่นๆจำนวนสามร้านแล้วก็มีการระบุจำนวนเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยสองล้านแล้วก็ เจ็ดแสน บาทเนื่องจากว่ามีการใช้คำว่าปังชาแน่จนเรื่องนี้เอาอีกคุณผู้ชมคะมันก็กลายเป็นเสียงวิจารณ์อย่างหนักเลยสะท้อนไปถึงร้านอาหารร้านดังอะนะคะพร้อมกับว่ากินปังชาเย็นแบบว่ามันมันยังไงอะมันเป็นอะไรอะทำไมต้องใช้ชื่อนี้ไม่ได้หรอคุณหนุ่มเขาก็เลยกินปังชาเย็นโชว์ในรายการไปเลยค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาเคยมีธุรกิจชื่อว่า Ice Monster ซึ่งเป็นไอศกรีมน้ำแข็งใสในตำนานนี่แหละค่ะหลายคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็ห่างหายไปนานมากหลายคนก็อยากกินอีกนะคะล่าสุดค่ะคุณหนุ่มได้มีการออกมาประกาศข่าวดีนะคะผ่านทาง Instagram ค่ะมีการระบุข้อความเหมือนกันค่ะบอกว่ารอนะยั่วๆ แฮชแท็ก ไอซ์มอนสเตอร์ ต้นตำรับปังชาแต่ไม่ชาซึ่งคาดว่าไอธุรกิจ Ice Monster ในตำนานของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งแน่นอนค่ะงานนี้เลยค่ะคนที่ได้ทราบข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าดาราดังชาวเน็ตเอ่ยอะไรเอ่ยค่ะเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเลยนะคะว่ารอคอยเวลานี้มานานมากแล้วเอากลับมาด่วนเลยเต็มสิบไม่หักเลยค่ะพี่หนุ่มขาลูกสาวต้องดีใจยิ่งกว่าได้ของขวัญแน่ๆเลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยกินบ่อยมากอร่อยจริงๆครับอยากกินอีกเลยโอ้อยากกินพูดแล้วก็อยากกินมากๆเลยค่ะรีบเอากลับมาเลยนะคะเอาเป็นว่าน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ